วันนี้มีโอกาสได้มาชม Queen Gallery นะครับของBuckingham Palace นะฮะ ก็เป็นการจัดแสดง ภาพเขียนของ Holbein นะครับซึ่ง เป็นจิตรกร และช่างพิมพ์ยุคนะฮะยุค ฟื้นฟูศิลปวิทยา นะฮะในศตวรรษที่ 16 นะฮะ ภายหลังนะครับ ฮันไบก็มาเป็น จิตรกรประจำสำนักนะครับแล้วก็วาดภาพที่เกี่ยวข้องกับ ราชวงศ์ นะครับ เป็น ที่มีชื่อเสียงมากนะครับตอนนี้ก็กำลัง จัดแสดง นะครับอยู่ที่ Queen's Gallery นะครับ Buckingham นะฮะ ฮันส์บายนั้น ได้วาดภาพคนที่มีชื่อเสียง ของอังกฤษจำนวนมากนะครับรวมถึง เซอร์โทมัสมอร์นะครับซึ่งงานส่วนใหญ่ก็จะเป็น ภาพเขียน แล้วก็ เป็นทั้งภาพสเก็ตนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวแทนของยุคสมัยนั้น ในสมัยนั้นได้ทีเดียว